สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 18 กรกฎาคม 2565 มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านวาดิม สกิบิสกี้โฆษกคณะกรรมการข่าวกรองของยูเครนนะครับได้กล่าวในการถ่ายทอดสดของโทรทัศน์ยูเครนว่าคาบสมุทรไครเมียได้กลายเป็นศูนย์กลางสำหรับการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์และอาวุธทั้งหมดที่มาจากทางด้านรัสเซียไปยังทางตอนใต้ของยูเครนดังนั้นไครเมียจึงเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายที่จะต้องถูกโจมตีด้วยอาวุธหนักที่ตะวันตกจัดมาให้ทั้ง M142 ไฮมาร์คและ M270 MLRS หลายระบบด้วยกันซึ่งนอกจากสะพานไครเมียแล้วเรือรบเรือขีปนาวุธขนาดเล็กเรือดำน้ำของรัสเซียในพื้นที่ทะเลดำก็จะต้องถูกโจมตีด้วยเช่นเดียวกันเพราะเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของยูเครน ซึ่งหลังจากที่ยูเครนส่งสัญญาณพุ่งเป้าไปที่ไครเมียทางรัสเซียก็ออกมาตอบโต้ทันทีเช่นอดีตประธานาธิบดีดมิตรีเมดเวเดฟที่ปัจจุบันนั้นเป็นรองประธานสภาความมั่นคงของประเทศก็ได้บอกว่าในกรณีที่เกิดเหตุเช่นนี้วันแห่งการพิพากษาจะมาถึงพวกเขาพร้อมกันทั้งหมดซึ่งจะเป็นวันที่รวดเร็วและยากลำบากเอามากๆและหากรัสเซียโจมตีครั้งใหญ่ยูเครนก็จะไม่สามารถหลบซ่อนได้อีกต่อไปในเรื่องนี้ผู้นำยูเครนรู้ดีแต่ยังคงกระตุ้นให้สถานการณ์ยังดำเนินการต่อไป ในขณะที่ทางด้านมิคาอิล เซเรเมตซึ่งเป็นตัวแทนของภูมิภาคในรัฐสภารัสเซียก็เตือนบอกว่าหากยูเครนทำเช่นนั้นสิ่งที่จะตามมาก็คือการโจมตีที่ทำลายล้างทั้งศูนย์กลางในเมืองหลวงยูเครนโครงสร้างพื้นฐานทางทหารและระบบขนส่งอาวุธทั้งหมด ระบบการปกครองของยูเครนจะไม่สามารถฟื้นตัวได้อีกต่อไปและสหรัฐจะต้องรับผิดชอบต่อการยั่วยุในแหลมไครเมียอีกด้วย ส่วนวุฒิสมาชิกของอังเรคริเซสของรัสเซียก็ออกมาบอกด้วยเช่นเดียวกันว่าภัยคุกคามจากรัฐบาลเผด็จการยูเครนที่จะโจมตีไครเมียคือสิ่งที่ยืนยันว่ารัสเซียนั้นต้องดำเนินการจนกว่าปลอดทหารในยูเครนมิฉะนั้นจะมีภัยคุกคามเกิดขึ้นต่ออาณาเขตพลเมืองและโครงสร้างพื้นฐานของรัสเซียนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับเมื่อทางด้าน ยูเครนนั้นเนี่ยออกมาบอกว่าพวกเขามีเป้าหมายในการที่จะโจมตีไครเมียแน่นอนครับเวลานี้รัสเซียนั้นก็บอกว่าถ้าหากว่าไครเมียนั้นถูกจู่โจมหรือว่าถูกโจมตีจากชาติตะวันตกแล้วก็ทางด้านยูเครนนั้นเป็นอันว่า ยูเครนเองนั้นเองเนี่ยครับอาจจะไม่เหลือประเทศแล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งที่ทางด้านดมิตรีเมดเวเดฟนั้นออกมาบอกนะครับว่าวันนั้นมันอาจจะมีสงคราม ทำลายล้างโลกก็เป็นไปได้นั่นก็คือหมายความว่ารัสเซียมีโอกาสที่จะใช้เรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับที่ช่อง THA internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นเกาะติดสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนคุณผู้ชมก็ต้องกด Subscribe ช่อง THA internews เอาไว้จะได้ไม่พลาดข่าวจากทางด้านรัสเซียและก็ยูเครนที่กำลังมีปัญหามีความขัดแย้งระหว่างกันอย่างแน่นอนครับ